ล้างหมูครับกำลังล้างหมู ล้างหมูนี่มันต้องใส่อะไรบ้างด้วยหรอมะ ใส่ไหม
ไม่ต้องใส่ล้างน้ำน้ำสะอาดล้างหลายๆน้ำ
อ๋อล้างน้ำสะอาดล้างหลายๆน้ำ อ๋อ
แล้วก็ใส่แป้งข้าวโพดล้างเมือกล้างกลิ่นคาว
แป้งข้าวโพดนี่ใส่เพื่อล้างอะไรอ่ะ
ล้างเมือกล้างกลิ่นคาว
อ๋อ
ให้หมูสะอาดสะอาด
เออเออเออ เออเขาเพิ่งรู้แล้วเนี่ยแป้งข้าวโพดมันล้างเอาไว้ล้างเมือก
บางคนก็ใช้เกลือ บางคนก็ใช้น้ำส้มสายชูแล้วแต่
อืม
ล้างไหนก็ได้
อ๋อน้ำส้มสายชูก็ล้างได้
ล้างได้หมด
อืม อืม อืม
เห็นไหม
อืมดูสะอาดขึ้นเลย ดูหมูสะอาดขึ้นเยอะเลย ข้างนอกเขาคงไม่ล้างเหมือนเรามั้ง
อืม
เราล้างหลายน้ำเลยฮะ อันนี้สะอาดจริง อืมเออนี่นะ เพื่อนๆดูเห็นไหมสะอาดจริงใช่ไหม อ๋อพอล้างเสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวลงแพ็คกล่อง
อืมนี่แหละมันจะขายเนี่ย
อืม เนี่ยนี่น้ำสุดท้ายแล้วเหรอมะ
อืมเดี๋ยวล้างไอ้นี่ สุดท้ายแหละ
อ๋อ
ล้างจนให้มันน้ำใสเลย
อ๋อน้ำให้น้ำมันใส
อืมมันจะได้สะอาดสะอาด อืม น้ำใสเลยเห็นปะ
อ๋อ อ่า
อืม น้ำใสแล้วก็ได้เลย
อืมเนี่ย สะอาดนะ
อืม แล้วทีนี้ปล่อยให้มันสะเด็ดน้ำแล้วก็เอาลงกล่อง
อืม อืม นี่รอมสะเด็ดน้ำนะ อืมโอเค เนี่ยหลังจากสะเด็ดน้ำแล้วก็ จะมาแพ็คลงกล่องแบบนี้ครับ แล้วก็เข้าช่องฟิตนะ ประมาณนี้ครับ